สวยๆกันนะคะทุกท่านสวยมีเสน่ห์ค่ะพร้อมขับพร้อมซิ่ง มาแบบราคาตัดเงินสดเลยนะคะคันนี้ 135,000 บาทค่ะ ตัดสดแบบพร้อมใช้ซื้อไปขับขี่ใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ กับรถกระบะ Mitsubishi Triton ค่ะรถกระบะปี 2012 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซลคอมมอนเรล เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ ความร้อนปกติ วิ่งทางไกลได้นะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะเกียร์ธรรมดา หน้าหลังเดิมๆ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบค่ะ ไม่มีเสียงดัง ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆ ค่ะทุกท่านพร้อมขับพร้อมใช้แบบนี้นะคะ มีเล่มมีเอกสารให้ครบพร้อมโอนด้วยค่ะ ภาษีพรบปี 67 รถอยู่แถวคลอง 8 ธัญบุรีปทุมธานีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองดีที่สุด เพื่อประโยชน์ของตัวท่านด้วย แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ